โอเคค่ะ น้องจ๋าสวัสดีนะคะ วันนี้พบกับป้าธัญวัฒน์อีกแล้วนะคะ อ่า วันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็จะมาอัดคลิปลง YouTube นะ แล้วก็คุยกับน้องหลาย ๆ เรื่องนะอ่ามีเรามีเรื่องเวลามาคุยกัน เรามีเรื่องอะไรๆก็มาแบ่งปันกันนะคะอ่า มาแบ่งปันกัน โอ้โหโอเค แล้วพร้อมกับมาเปิดเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าทำไมป้าธัญวัฒน์เปิดเพลงซึ้งๆอย่างนี้เพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะใกล้จะปีใหม่แล้ว ก็เลยเปิดเพลงเพราะๆซึ้งๆให้ฟังซึ่งอดีตนั้น <laughs> พูดถึงว่าอดีตนั้นป้าธัญวัฒน์เป็นคนที่ชอบฟังมาก
คิดฮอดทุกวัน
ไม่ใช่ชอบฟังอย่างเดียวนะชอบร้องด้วยนะ
ไกลกัน แล้วฝัน บ่ด
<laughs> อ่าก็เลยมาย้อนนึกถึงอดีตสมัยตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
ี คิดหา วิธี สื่อสารใจยามเหงาตายก่อ
เพราะว่าหลังจากมาฝึกกฎจักรวาลกับแรงดูดแล้วก็ไม่ค่อยได้ฟังเพลงอินฟินแล้วก็ไม่ได้ฟังเพลงเศร้าๆมานานแล้วมามาเป็นปีแล้วนะคะ
บ่เลือกเวลาแม้แต่วันพระ
เพิ่งมาเริ่มฟังแต่ก็ฟังบ่อยไม่ได้นะเพราะว่า
ยังอยากอวยพ ร เพราะใจเฝ้า
บางที เราว่าเราไม่จำแต่จิตใต้สำนึกเราก็อาจจะจำเพราะว่าการที่เรามารู้จักกฎจักรวาลของแรงดูดนั้น
วอน รอเท ศกาลบ่ไหว รอวาเลนไท
เขาไม่ให้ อ่าเขาไม่ให้
น์ หนึ่งปีก็มีครั้งเดียว
ซบเซาเงียบเหงาซึมเศร้าเขาให้ร่าเริงเบิกบานตื่นเต้นรี่รี่อยู่ตลอดเวลานะ
ดอกฮักคงเหี่ยว
ให้ร่าเริงเบิกบานคลื่นเครงให้สนุกสนานเฮฮานะไม่ให้จิตเราเศร้าหมองไม่ให้ตัวเราเป็นคนที่แบบว่า
ถ้ารอส่งแค่ปี ใหม่ คนคิดฮอดกัน
อารมณ์แบบ
บ่เกี่ยวกับวัน
อ่อนดอยอะไรอย่างนี้นะ
สำคัญ
<laughs> ต้องให้มีพลัง
ใดๆหากเจ้าฟังเพลินใจ
high energy ร่าเริงเบิกบานคลื่นครื้นเครงตลอดเวลา มีพลัง high energy ตลอดเวลานะ
ขอบอกอย่างนี้แล้วกั
อ่านะ ค่ะ วันนี้ป้าแม่ก็เลย
น
อ่า
สุข
ก็มาก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะคะถ้าน้องๆยังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรอยู่ช่วงนี้
สัน เนื่องในวันคิดฮอ ด
ป้าแม่ก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆนั้นมา
ส่ง หา มากอดถักทอความฝัน
ทำใน ธุรกิจ TSW นะซึ่งเป็นธุรกิจที่
ขออวยพรให้
ทำง่ายนะคะน้องจ๋าอย่าปล่อยให้ตัวเอง
เจ้าฮักอายหลายขึ้นทุกวัน
นั้น ต้องถึงขั้นแบบว่าไม่มีทางไปนะเราต้องเตรียมพร้อมก่อนนะ
อายก็คือกัน สิฮักเจ้าสุดหัวใจ
เราต้องสรรหา อาชีพที่มันว่ามันจะตอบโจทย์เรานะคะในยุคต่อไปข้างหน้านี้นะคะเพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าเราไม่ทันเทรนด์ถ้าเราตกเทรนด์โลกเราก็จะไม่สามารถอยู่ได้ในยุคต่อไปข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นเราต้องตามโลกให้ทันนะคะน้องจ๋าเราอย่า เราอย่ามัวอ่อนดอยอยู่เราอย่ามัวช้าอยู่นะคะ
คิดฮอดหลายๆ โปรดอภัยถ้าอายรบกวน
ให้ออกมา แสดงศักยภาพตัวเองนะคะ
ถ้าเห็นสมควร
อ่าให้ออกมาแสดงศักยภาพของเรา
ก็ กรุณาตอบคำถามไท
เพราะว่าทุกคนมีศักยภาพทุกคนทุกคนมีสิทธิ์ทำได้ทุกคนทุกคน
ส่งสอขอสอ
มีสิทธิ์มีชีวิตใหม่มีชีวิตดีมีชีวิตมั่งคั่งทุกคน
ส่งได้เฉพาะ วันขึ้นป
อยู่ที่ว่าเราจะสรรหาหรือเราจะแสวงหาไหมนะคะเพราะว่าเพราะนั้น
ีใหม่ ส่งหา มาบอกใจ
น้องๆป้าชัยว่าก็อยากเชิญชวนว่าอย่า
ได้บอกขอส่ง
อย่าปล่อยให้ตัวเรา
ทุกวัน
แบบว่าอึมครึมอยู่ อย่าปล่อยให้ตัวเราเจอทางตัน อย่าปล่อยให้ตัวเราไม่มีทางจะไป อ่า แล้วก็ แบบว่าปล่อยให้ตัวเองเสียเวลาไปวันๆนะ ปล่อยให้ตัวเรา เสียเวลาไปวันๆแล้วก็ ไม่มีอะไรจะทำนะ การเงินการงานก็พลอยแบบว่า ก็พลอยแบบว่าเสียเวลาไปด้วยนะเรานับวันแก่ไปวันๆนะ
สุขสันต์ เนื่องในวันคิดฮอ
เพราะฉะนั้นป้าธัญวัฒน์ก็อยากแนะนำน้องๆอยากเชิญชวนน้องๆว่าขอให้น้องๆนั้นเป็นเป็นคนที่แบบว่า
ด ส่ง หา
ตื่นตัวตื่นรู้กระตือรือร้นในชีวิตตัวเองกระตือรือร้นในครอบครัวนะ
มากอดถักทอความฝัน ขอ
ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เป็นที่เป็นคนนำผู้นำครอบครัว
อวยพรให้ เจ้าฮักอ้ายหลายขึ้นทุกวัน
เรายิ่งต้องกระตือรือร้นนะต้องกระตือรือร้นอะไรกระตือรือร้นนำพาครอบครัวไปสู่ความมั่งคั่งไปสู่ความสบายไปสู่ความ
อ้ายก็คือกัน สิฮักเจ้าสุดหัวใจ
อิสระเสรีในด้านการเงินการงานนะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นลูกเรานะคะ
ส่งสองขอสอ ส่งได้เฉพาะวันขึ้นปีใหม่ ส่งหา
ตอนนี้ใกล้จะปีใหม่แล้วเราก็ต้องมีชีวิตที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์
มาบอกใจ ได้บอกขอส่ง
อยากกินอะไรก็ได้กินอยากไปไหนก็ได้ไปอยากเที่ยวก็ได้เที่ยวเมื่อเรามีอิสระเสรีในด้านการเงินในด้านอาชีพของเรานะคะน้องจ๋านะ
ทุกวัน ส่งหา ส่งใจ ได้บอกขอส่งทุกว
เพราะฉะนั้นป้าธัญวัฒน์จึงบอักว่าถ้า
น
ยังไม่มีอะไรทำถ้าอยากทำธุรกิจที่มันกำลังที่จะแบบว่าเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูไปข้างหน้าที่อยู่บนจอโทรศัพท์เครื่องเดียวลงทุนก็น้อยนะทำทำก็ง่ายและแถมยังผลิตภัณฑ์ทุกตัวทุกคนกินไปทุกคนใช้ไป มันแบบมีผลตอบรับมาหมดทุกคน การที่เราจะทำธุรกิจง่ายนะมันก็อยู่ที่แบบว่าผลิตภัณฑ์รองรับด้วยนะน้องจ๋า การที่เราจะทำธุรกิจง่ายนั้นก็อยู่ที่ผลิตภัณฑ์รองรับเราด้วยว่าผลิตภัณฑ์นั้นเวลาเรากินไปใช้ไปนั้น คนกินคนใช้ใช้ดีกินดีไหม ปัจจุบันนี้ป้าธัญวัฒน์กล้ารับประกันว่าธุรกิจ TSW นี้ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในระบบ TSW นี้ คือทุกคนกินทุกคนใช้ มีผลตอบรับที่ดีทุกคนนะอ่า กินดีใช้ดีทุกคนนะน้องจ๋าอ่ามีผิวพรรณหน้าตาผ่องพรรณสวยเปล่งปลั่งขึ้นทุกคนนะแล้วก็บางคนเป็นโรคร้ายๆก็หายได้นะอย่างป้าธัญวัฒน์นี่ก็เป็นโรคร้ายก็หายได้นะ มีหลายคนที่ก็เป็นโรคกระดูกมั่งเป็นโรคแบบว่า อ่า ระบบขับถ่ายมั่งแล้วก็เป็นโรคแบบบางคนเป็นมะเร็งระยะสามยังดีขึ้นได้เลยนะคะเชื่อไหมคะ เพราะฉะนั้นป้าธัญวัฒน์เลยบอกว่า ธุรกิจ ที่เราจะทำได้ง่ายนั้นก็ต้องเป็นธุรกิจที่แบบว่าผลิตภัณฑ์นั้นรองรับคนไหมเวลาคนกินไปใช้ไปแล้วมันทำให้เรา สุขภาพเขาดีขึ้นไหม อย่างผลิตภัณฑ์ในระบบ TSW นี่ป้าธัญวัฒน์นั้นกล้าการันตีทุกตัวนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ กินอะไรก็ดีขึ้นหมดนะผิวพรรณหน้าผิวพรรณเต่งตึงขึ้นหมด โรคร้ายๆที่เป็นอยู่บางคนเป็น อัมพฤกษ์อัมพาตก็สามารถหายได้พร้อมกับมาฝึกกฎจักรวาลกระแดดพร้อมกับมากฎแรงดึงดูดพร้อมกับมาใช้การตลาดเหนือมนุษย์ด้วยนะ ถ้าน้องๆเข้ามาน้องๆก็จะรู้ว่าการตลาดเหนือมนุษย์นั้นมันคืออะไรทำแบบไหนนะเมื่อเรามารู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วนั้นเราอย่าปล่อยให้มันผ่านไปนะเราอย่าปล่อยให้มันผ่านไปนะเราจงมาศึกษาเรียนรู้เพื่อนำไปเติมเต็มใน ชีวิตเราในครอบครัวเรานะเราจะได้ คือมันเป็นแบบว่าเหมือนกับว่าเครื่องมือช่วยให้เราเดินเดินทางลัดประสบความสำเร็จได้ได้โดยเร็วอะนะเมื่อเรามาฝึกมาใช้กฎจักรวาลแรงดึงดูดกับชีวิตประจำวันของเราเราเรามันเหมือนกับว่า เราไม่เหมือนกับว่าเราไม่ได้ใช้แบบ
คิดฮอดหลายๆสิตายย้อนคิดฮอดเจ้า
การตลาดธรรมดา มันเป็นการใช้การตลาดแบบเหนือมนุษย์คือเราใช้โปรแกรมจิต
โทรหาทุกแลงทุกเช้า
ใช้โปรแกรมจิตใช้สั่งจิตเนรมิตทุกอย่างเอานะ
เป็นหยังเจ้า คือบ่รับสาย
เมื่อเราฝึกเก่งทำอะไรเก่งทำฝึกกฎจักรวาลแรงดูดเก่งนั้นเนี่ยเหมือนครูเรานะครูสตาร์พรสวรรค์บ้านแรกของเราครูแกใช้เสกสร้างเนรมิตเก่งใช้การตลาดเหนือมนุษย์
แม่นยากลกกลา ลงยาให้งัวหรือขัวเป็ดไก่ โทรศัพท์หล่นหายเปลี่ยนซิมใหม่ นี้อายละบ
ใช้ผูก แบบว่าสั่ง่จิต
คิดฮอดแห้งๆ
สั่งจิตใต้สำนึกนะ
เป็นห่วงแก้มแดงของอาย
อืม อร่อยมากเลยนะ
ป่านนี้สิอยู่จังใด
อ่า ชานมกับกาแฟผสมกันกินแล้วป้าว่ามันหอมมันกลมกล่อมดีมากนะอร่อยมากเลยนะ
ยามอายมาไกลถึงกทม ยืนข้างโรงงานได้แต่แนมทางเมื่อบ้านลอมลอ
เพราะฉะนั้นน้องๆที่สั่งของไป วันนี้ป้าก็ส่งให้น้องที่อยู่บ้านแพงป้าก็เลยผสมชานมไปให้ลองกินด้วยนะน้องจ๋าถ้าเกิดน้องดูคลิปนี้ของป้าก็
สิหาหนทางติดต่อ คลื่นชุมชนคนไทยบ้า
น้องเวลาน้องชงกาแฟก็อยากให้ลองใส่ชานมผสมกินดูก่อนนะแล้วมันน้องจะรู้ว่ามันอร่อยกลมกล่อม
น
ผลิตภัณฑ์ เอส เอ็ม เอส เอ็มชานม
ฮัลโหลฮัลโหล
เอส เอ็มกาแฟเอส เอ็มโกโก้นี้
สายนี้โทร
ใช้แบบว่า
จากกทม
ระบบเผาผลาญแล้วก็ทำให้เราแบบ
ขอเพลงนำแน่ได้บ่
ระบบเผาผลาญดีขึ้นแล้วการไหลเวียนของโลหิตดีขึ้นแล้วก็ทำให้เรา
ดีเจรูปหล่อเจ้าของรายการ
มันกระชับหุ่นเราด้วยแล้วก็ผิวพรรณ ผิวพรรณด้วยนะผิวพรรณผ่องใสขึ้นด้วยนะ
เพลงหยังก็ได้ขอมอบไป
น้องลองผสมกินดูนะคุณภาพมันเหมือนกันเพียงแต่ว่า
แทนใจสื่อสาร
มีกลิ่นชาแล้วก็มีกลิ่นกาแฟเข้าตับผสมแค่นั้นเองนะ
แต่ก่อนตอนอยู่ทางบ้าน เคยฟังรายการ
โอเคนะคะน้องจ๋าวันนี้ป้าไทยว่าก็พบกับน้องๆแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะ
นี้ร่วมกับเขา ขอบคุณ
เดี๋ยวจะลงในคลิปไม่ได้นะเดี๋ยวจะลงโพสต์ลงใน Facebook ไม่ได้นะโอเคนะคะเพราะว่าป้าจะใช้โพสต์ลงทั้ง Facebook แล้วก็โพสต์ลงทั้ง YouTube ด้วยนะอ่า
หลายๆเด้ออายดีเจคน โก ผมขอฝากเบอร์โทร ออกอากาศไปพร้อมคำเว้า
เอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะกาแฟ อร่อยมากหอมนะ
ถึงตัวอยู่ไกล แต่หัวใจก็ยังคือเก่า
อื ม
ฮอดมือได้คืน